ก็รู้สึกสบายมากครับ ไม่เจ็บนอนแบบได้แบบสบายชิวๆเลยครับ ผมก็รู้สึกนะครับว่าหน้ากระชับขึ้นทันทีอะครับ ผม happy มากกับการทำโปรแกรม DuoLyft 3D ยกกระชับคูณ 2 ครับ สวัสดีครับ ผมนะโม เลอบิเยต์นะครับ เป็นนักแสดงและนายแบบครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ครับ ช่วงนี้มีงานถ่ายละครกับถ่ายแบบเยอะครับ และผมเห็นหน้าตัวเองในกล้อง รู้สึกว่าไม่โอเคครับ ก็เลยมาปรึกษาหมอที่นี่ครับ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำโปรแกรม DuoLyft 3D ครับ ซึ่งโปรแกรม DuoLyft 3D จะประกอบด้วยการทำ SmartLyft และ Botox 3D จะช่วยให้หน้ากระชับขึ้นคูณ 2 ครับ เดี๋ยวมาติดตามดูผลลัพธ์กันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับการที่ทำ DuoLyft 3D ครับ ก็รู้สึกสบายมากครับ ไม่เจ็บนอนแบบได้แบบสบายชิวๆเลยครับ ผมก็รู้สึกนะครับว่าหน้ากระชับขึ้นทันทีอะครับ ผม happy มากกับการทำโปรแกรม DuoLyft 3D ยกกระชับคูณ 2 ครับสำหรับคนที่มีปัญหาหน้าไม่กระชับ แนะนำมาทำโปรแกรม DuoLyft 3D ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ครับ